กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับแหมช่วงนี้อย่างที่เรารู้กันอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันก็จะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
เชื้อไวรัสบ้างโรคติดต่อบ้างนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาคุยเรื่องราวของโรคต่างๆที่เคยเกิดขึ้นผู้เฒ่าผู้แก่เคยพูดกันไว้นะครับ ผู้ที่จะมาให้ความรู้ครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญการแพทย์แผนไทยเป็นหมอไทยในราชสกุลแพทย์ธินกรลำดับที่6อาจารย์แพทย์แผนไทยคมสันทินกรณอยุธยาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอนะ
อาจารย์หมอ อาจารย์หมอคุณหมอ
เรียนเชิญครับได้เลยครับ
เรียกคุณหมอ
ครับผมเดี๋ยวผมจะมีชื่อโรคซึ่งเราไปลองหาข้อมูลมาจากคนเฒ่าคนแก่แล้วก็บางทีแล้วก็
ได้เลยครับครับ ได้ครับ
search ปัจจุบันเนี่ย
อ่าฮะ
ครับ
ลองมาดูว่าถ้าโรคแบบเนี้ยมันรักษากันยังไงแล้ววิธีการที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาพูดกันมันถูกต้องไหม
ได้เลยครับ
เราจะหายขาดไหม
ได้เลยครับ
คุณเท่งน่าจะเป็น หลายโรคอยู่นะเนี่ยในเนี้ย สมมตินะฮะ เอาอันแรกคุณผู้ชมโรคซาง
เฮ้ยไอเด็กคนนี้เป็นซาง
สร้างตามขโมย
ตาขโมย
ตา
อ๋อ
ท้องจะป่องๆป่ะ
ขโมย
โอ้ท้องป่องแขนขาจะรีบท้องป่อง
เป็นเพราะไปขโมยกับข้าวกิน
ไม่ใช่ครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้ ซางเนี่ยมาทีหลังเคยได้ยินคำนี้ไหมคุณเท่งละอองซาง
ละอองซาง
ละ เหมือนโรคที่เด็กมันป่วยโรคปากเปื่อย เม็ดยอดมันจะขึ้นในปากเป็นละ
อ๋อ อะไรเป็นละ
ละเสร็จมันจะเป็นละอองละอองมันก็คือฝ้าขาวมันจะขึ้นอยู่ในปากในคอเราเรียกละออง
ละออง
เสร็จแล้วไข้มันจะมาจับเราเรียกซางแล้วซางมีตั้งเยอะนะซางโจรก็มีซางขโมยก็มีโอ้โหมี108 1,900
มันจะเกิดกับเด็กไหมอาจารย์
โรคของเด็กเล็ก
เกิดจากอะไรครับหมอ
ติดเชื้อ
แล้วติดต่อจากคนไปสู่คนไหมติดได้ด้วยเหรอฮะ
ต่อกันดิต่อกัน ในคัมภีร์เรามีพระคัมภีร์เล่มหนึ่งชื่อพระคัมภีร์ตากศิลา
ครับ
เอาภาษาอาจารย์ไหมภาษาฟังง่าย
ครับ
คัมภีร์โรคหา
โอ
คัมภีร์โรค้หา
และไอ้หานี่มันไม่ได้หมายถึงอหิวาตกโรคอันเดียวนะ
ครับ
อะไรที่มันระบาดกันไปทั่วเราเรียกหา
ครับ
ไอ้โรคซางสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกกินตุ๊กแก กินตุ๊กแกย่าง แล้วมันจะหาย
มันเป็นความเชื่อแต่ถามหมอหมอบอกว่าไ
แต่บางคนเขากินหาย
ม่ได้หายทุกคนนี่ มันไม่ได้หายทุกคนนี่
อาจจะเป็นบางคน
เอาใช่แต่เวลามาหาหมอมันต้องหายทุกคนไหมคุณเด้งคุณพันมันต้องหายทุกคนเนาะ
ต้องหายทุกคนต้องรักษาได้
อ้าว เราก็จะมีตำรับยาสำหรับอันนี้โดยเฉพาะ
แต่สุดท้ายมันก็รักษาหายได้โรคซาง
หา
หาย
ย
อ่ะ
อ่ะโรคต่อไปอาจารย์
โรคอะไร
งูสวัสด์
โอ้
คุณเท่ง
เราบอกเลยหญิงมักขึ้นซ้าย ชายมักขึ้นขวา
มันเกิดจากอะไรตรงนี้
ก็ติดเชื้ออีกแล้วเขาเรียกสังวานพระอินทร์เห็นไหมสังวานแปลว่าอะไรคุณเด้งสังวาน
สร้อย
ถูก
โอ้ชื่อเพราะมากอันนี้
แต่ว่าไม่น่าเป็นเลยนะ
ก็ไม่น่าเป็นครับและไอ้ที่บอกกันว่ามันพันรอบเลิบแล้วจะตายเนี่ยไม่ได้อยู่ในไม่อยู่ในคัมภีร์เรียนเรา
นี่จะถามอยู่ ผมบ้านนอกผมถ้าเป็นงูสวัสด์นะมึงอย่าให้หางจดหัวนะ
ไม่ได้อยู่
ล้อมตัว
ล้อมตัวแล้วตาย
ตายเลย
ชาวบ้านไง
ตอนนี้ผมเป็นโรคอยู่อย่างหนึ่งชื่อเพราะมากหมอฝีคันสูตร
อ๋อ แล้วนั่งอยู่ได้ยังไงล่ะครับไม่เจ็บหรอครับไม่ปวดหรอครับ
ดีขึ้นแล้ว
เพราะมันจะขึ้นอยู่ข้างล่างอะครับ
ถูกต้อง
ใช่เราเรียก
ขึ้นใน รูทวารเลีย
ฝ คันทสูตรแล้วบางทีหายแล้วเป็นได้ใหม่ไหมเป็น
เป็น
เป็นอีก
แล้วบางทีเป็นมันขึ้นตำแหน่งเดิมด้วยซ้ำไป
ใช่
เป็นแล้วเป็นเล่าเฝ้าแต่เป็นเพราะว่าไม่ขุดลาก
โอ
หมายถึงต้องผ่า
้ รากของฝี
ในการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราไม่มีคำว่ามะเร็งมีแต่คำว่าฝี
ฝี
ฝีหมายความว่าอะไรที่มันงอกมาจากปกติอะ
อ๋อเหรอ
ฉันเรียกฝีหมดอะ
เออ
ฝีหมด
เอาอย่างสมมติเป็นมะเร็งที่ตับเอาฉันก็เรียกฝีในท้องฝีในตับฝีในปอด
โอ้
เรียกฝีหมด
สังคัง
โอ้สังคังเห
โอ้โห
คุณเท่งเพิ่งหายนะ
รอ ไม่ต้องคุณเท่งอาจารย์ยังเคยเป็นเลยสมัยวัยรุ่นวัยรุ่นเป็นวัยไฟ
เหรออาจารย์
เราบอกว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งผู้หญิงมีประจำเดือนไหลผู้ชายมีเลือดขาวนี่ไม่ต้องอธิบายนะเลือดขาวคืออะไรคุณเท่งเข้าใจคุณเท่งก็มีเนาะคุณพัน
ครับ
ครับ
ก็มีเนาะอาจารย์ก็มีเนาะ
ครับผม
ครับ
เรานับเป็นวัยไฟละ แล้วพอ30ขึ้นเราเรียกวัยหมดไฟ เป็นวัยลมน้ำไฟลม
อ๋อหมดไฟ ลม
ถ้าเยอะกว่านี้ก็จะเป็นไวยพจน์
ก็ใช่เพชรสุพรรณ
ลาบวชอะไร ลาบวชอะไรทีนี้
สังขังเกิดจากอะไร
ก็มันไวไฟแล้วมันร้อนไหม
ร้อนเลย
หรือเราใส่กางเกงเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้นิยมกางเกงรัดๆกันไหม
อ๋อ
ขับติ้วขับติ้วขับติ้วอาจารย์ยังงงเลยคุณเท่ง
ครับติ้ว เออ
ใส่ก็ยากนะถอดก็ยากนะใส่เข้าไปกว่าจะได้
มันเท่
แล้วมันไปหนีบมันอยู่ตรงนั้นไหม
อับ
มันเป็นขาหนีบมันหมักหมมไหม
อืม
หมักหมมเสร็จสังคังมันก็ขึ้นดิขึ้นข้างล่างเขาเรียกสังคังใช่ไหมขึ้นหัวก็ได้ เรียกชนะตุ
โอ
อ๋อ้ที่เด็กบอกเด็กๆเป็นชนะตุกันนี่เหรอ
ไม่ต้องเด็กกับผู้ใหญ่ก็เป็นสมัยเนี้ย
อ๋อ
เป็นตุ่มๆอยู่ตามหัวนี่แหละ
เหรอฮะ
รู้ไหมแก้ไงง่ายมากเลย
ทำไงหมอ
เนี่ยมะกรูดเนี่ยน้ำมันหอมระเหยมันอยู่ตามผิวเนี่ย
เออ
ครับ
ไปหมกไฟเสร็จเอามาเฉือนเฉือนเสร็จบีบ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 โยนลงไป ในกระมังอ่ะเอาเกลือใส่ ราดไปสิโอ้โห แสบ มันจะแสบตามหนังอะ
เออ
แต่ปั๊บ ชนะตุ
ลอก
หาย
อืม
แถมผมดำ
ดำ
อ้าวโรคต่อไปอาจารย์
ได้เลยครับ
คางทูมคุณเท่ง
ต้องเขียนเสือ
ก็ต้องไปถามหมอแผนจีนไม่ทำมาถามหมอแผนไทยครับเพราะ
เออ
เขียนเสืออาจารย์เขียนไม่เป็นครับลิงยังเขียนไม่ได้เลยครับ
อืม
ต้องไปให้หมอจีนแกเขียนความรู้การแพทย์แผนจีนไอ้เรื่องเขียนเสือ
อันนั้น
มาแผนไทยเราก็มียาทามียากิน
ประดงเหรอครับ
โอ้ประดงเคยได้ยิน
ผู้หญิงนะคือเป็น
โอ้ไม่ประดงเลือดประดงลมประดงเกิดขึ้นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง
อ๋อเหรอ
ประดงมันคือโรคติดเชื้อชนิดหนึ่งถ้าเผื่อมันขึ้นมาเป็นเหมือนคล้ายๆกับยุงกัดอ่ะ เราเรียกประดงมด
ตุ่ม ประดงมด
ถ้าเผื่อเป็นเหมือนข้าวสารหักอ่ะเราเรียกประดงลิงถ้าเผื่อมันตุ่มคล้ายๆมะกรูดน่ะเราเรียกประดงช้าง
มีหลายอย่าง เออ
แล้วแต่มันผุดขึ้นแล้วมีลักษณะแบบไหน
ประดงเลือดประดงลม
อืม
ประดงเลือดประดงลมจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในประเภทประดงอันนั้นชาวบ้านพูด
พูดกันไปเองตามความเชื่อ
หมอไทยไม่มี
อืม
เออ
กระใสแหละฮะ
โอกาสคือความเสื่อมไปง่ายๆอาจารย์ไม่อยากพูดเลยกระเทือนเราทั้งสามคน
ครับเพราะว่า
อะไรอะ
โรคแก่เป็นเพราะแก่
วัย
จับกระใสหน่อยสิ เนี่ย
กระษัยเรานึกว่ามันคือปวดเมื่อยใช่ไหมกระษัยแปลว่าความเสื่อมไปของสังขาร และกระษัยเรามีตั้ง26ชนิดแน่
โอ้โห
กระษัยปลาไหลกระษัยปลาดุกกระษัยปลาหมอกระษัยล่ากระษัยล้นกระษัยท้นกระษัยเศษกระษัยอะไรเต็มไปหมด
เคยได้ยินแต่กระใสเส้น
ไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว
ชาวบ้าน
กินยาแก้กระใสเส้นหน่อย
หมอไม่มี
เออ
ไม่มี
จับกระใสซะหน่อย
ก็อาจจะถูกนะเพราะกระษัยมันแปลว่าความเสื่อมไปไง ไอ้ตรงนั้นมันเสื่อมไงเลยต้องไปจับกระษัย
ครับ
แล้วเชื่อไหมอ่ะอย่างเช่นกระษัยปลาไหลเนี่ย
เออ
ลำไส้ใหญ่ส่วนปลายอักเสบแต่เราเรียกกระษัยปลาไหลบอกให้ไปแกงกินยกตัวอย่างแล้วก็บอกไอ้เครื่องแกงประกอบไปด้วยเง่าขิงเง่าข่าเง่าไพลเง่ากระทือ
เออ
และอื่นๆอีกเอาไปตาม
เออ
ใส่ปลาไหลไปหนึ่งตัวกินหมดหม้อ แก้กระษัยปลาไหล อาหารเป็นยา
ไม่เกี่ยวปลาไหลเลย
ใส่ปลาไหลตัวหนึ่ง
อันนั้นเป็นแค่เป็นกุศโลบายไป
อันอย่างนั้นแต่
แต่ไอ้เครื่องปรุงไปเนี่ย
มันอยู่ในเครื่องแกง
ยาทั้งนั้นเลย
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวปลาไหลเลย
อาหารเป็นยาเป็นแบบนี้อาหารตามท่าเช้าเรือนไม่มีนะ
กินอาหารให้เป็นยาไม่ได้กินยาเป็นอาหาร
เหมือนผัดปลากะเพราอ่ะคุณเท่ง
ครับ
คุณพัน
ครับ
ใส่กระเทียมกับพริกถูกไหม
พริกกระเทียม
เออ
ใครเขาสอนกันมางั้นนะ
เออ
มันผิดอะคน100 กว่าปีที่แล้วเขาไม่ใส่ก็สองก็ใส่ทั้ง10แล้ว100 กว่าปีถัดมาหายไป8เหลือแค่2ผัดกะเพราแล้วบอกกินตอนสิ้นคิด เรากินแบบมีคิดแล้วเครื่องผัดกะเพราประกอบไปด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยขิงลูกกระวานพริกชี้ฟ้าเขียวพริกขี้หนูเขียวรากกะเพราดอกกระเพราทั้งหมดมาโขลกเรียกเครื่องผัดกะเพรากินเสร็จคุณเท่งจะผายลมได้เลยแล้วเขากินผัดกะเพรา2 เวลาเพราะว่าผัดกะเพราที่ไอ้เครื่องผัดกะเพราที่ใส่ทั้งหมดมันรสร้อน รสร้อนช่วยกระจายกองลม เพราะฉะนั้นมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยเดี๋ยวลมมันจะตกในท้องกินผัดกะเพราแดดล่มลมตกกินผัดกะเพรา
กะเพรา
ช่วยกระจายกองลมเราอยู่ในประเทศแห่งสายลมคือประเทศมรสุม
อืม
อาหารบ้านเราจึงรสจัดไงจึงรสร้อนไงไม่ใช่เพราะเราชอบกิน
อืม
แต่เราต้องกินเพราะฉันอยู่ตรงนี้บรรพชนเราเนี่ยเขาดีไซน์อาหารเขาให้เหมาะกับภูมิประเทศที่เขาอยู่เพื่อเขาจะไม่ป่วย และความรู้เหล่านี้เป็นหมอไทยต้องเรียนหมดเราเรียกโภชนาการศาสตร์ในการแพทย์แผนไทย
ขอพักตรงนี้สักครู่ช่วงหน้ามาเรียนรู้เรื่องราวของโรคภัยสมัยโบราณกันต่อครับ
โรคพันละดึก
พันดึกเคยได้ยินคำนี้ไหมคุณพันเป็นเถาเป็นก่อนเป็นดานเป็นพันดึก
พันดึก